สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้พ้อกับแม่โมพาแซ่บในลี้ลูกแซ่บ EP 6แล้วเด้อจ้ามื้อนี้ก็บ่รีปานใดดอก มีบักน้อยๆมันบ่นอน
หิวแล้ว
หิวก็เลยอดบ่ไหวที่จะถ่ายมันนอนมันก็2 ทุ่มแล้วมันทันได้นอนอยู่อ่ะน้องตังสวัสดีหน่อยลูก
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้มาเจอกับลี้ลูกแซ่บแล้วลูก
ลีลีต้องทำกระชากน้องปังเหรอ
EP ไหน EP ไหน EP 6
EP 6เพิ่นว่าลีลูกแซ่บน้องปังปังเหรอใช่ใช่เราลีลูกแซ่บน้องปังปังมา
กินกับพ่อ
โอ้มันนี่นานวลใสแบบ แต่ว่าทาแป้งเรียบร้อยนะคะ
ไปนั่งดีๆไปกินข้าว
เดี๋ยวจะบอกนะว่าใช้หน้าอะไรหน้าดีขึ้นเฮ้ย
นั่งตรงนี้ ตักนั่งตรงนี้
แม่ไม่ต้องหอยใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ครับ โอ้ตังหอยใหญ่นี่เขาเรียกหอยนา
ไปกินเด้อไปกิน
นี่เด้อ แม่โม EP ก่อนนี้แม่โมบอกผิดว่ามันเป็นหอยเชอรี่ มันบ่แม่นหอยเชอรี่เด้อจ้าว่ามันเป็นหอยปังหอยเชอรี่เพิ่นคัดหอยออกเบิดแล้ว
หอยใหญ่
นั่งตรงนี้
อันนี้เป็นหอยจูบ
นั่งตรงนี้
นี่แจ่วแม่โมตำเองเด้อ
อันนี้มันไปหาอยู่
ใช่
แบบแม่โมชอบแบบนี้ชอบแบบตำแบบโขกๆเคกๆแบบ
นี่เพชร นี่เพชรกำลังจะกิน
มียำ
ยำ
มียำ
โต๊ะมันเล็กโต๊ะมันเล็ก
ตัวมันเล็กแล้วบ่เห็น
นี้คะน้าหมูกรอบ
นี่เด้อ นี่ คะน้าหมูกรอบ
เอ
เอ้าไม่ค่อยได้เท่าเบิ่นเด้อนี่
เอาไปกินนี่แหละ
นี่นะคะแบบ เออหน้าเนียนหน้าเด้ง
ไม่ขี้เกียจแทะ
แล้วแต่ใช้ตัวนี้มาหน้าเด้งมากเลยจะบอก หน้าดีขึ้น
โทรศัพท์เหรอ
ไม่ใช่โทรศัพท์ ใช้ครีมอยู่
บอก
ใช้สูตรพอกหน้าไงฮะ
นะครับ เอาทำอะไร
นี่ไง หอยนี่หอยใหญ่
หอยว่าวใหญ่
นี่เพิ่น มื้อนั้นลวกบ่ค่อยสุกปานใด
ใช่
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดให้ไว้แล้วก็แต่ว่าแจ่วนี่แม่โมตำเอง นี่ โอ้ยแม่โมลืมหอมหอมอันนั้น
บรรยากาศเขาสิกินข้าวดีๆมัน
แม่มาแม่รสชาติเป็นไงแม่
แซ่บ อร่อยมาก อ้วนมาก อร่อยมากดูนะพี่จางถามว่ารสชาติเป็นยังไง แม่อร่อยมากครับน้องนอนแล้ว
สวัสดีครับ
อ้ายสวัสดีครับคันน้องเพิ่นสิกวนกว่าเพิ่นทันได้รู้เรื่องเนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นพอฟังรู้เรื่องแล้ว
ก็จะลองชิมเหมือนกัน อืมได้จังสิแม่
รูปนี้แหละจะได้หน้าปก <laughs> ลองชิมไหม
ไม่มีให้กินเหรอ
นี่
มันสุก
จะชิมนะครับจะ
ต้องกินต้อง
แล้ว
ชิมนะครับ
มันหอยขวดได้นี่ ไม่ใช่หอยงุม มันได้อยู่ในน้ำเด้ กินโลดมันสุกแล้วเพิ่นนึกแซ่บแจ่วแซ่บแม่โมเฮ็ดเองเพิ่นน่ะแซ่บอีหลี
ได้อยู่ แต่เสียงดังลูก
แม่ แม่ครับ
เดี๋ยวน้องตื่นเสียง
แม่
เอาครับ
ดัง
ครับไม่นั่งกับข้างๆปัง
นี่ไงทอดไข่เจียวไปเพิ่นนั่นเพื่อเพิ่นอยากเพิ่นกินแล้วล่ะอยากเพิ่นแอลเอาไหมกินไหมเนี่ย
แต่มันกินแล้ว
อร่อยเด้อ
กินเนาะ
ก็
แซ่บแซ่บอีหลี
เป๊กจิ้มแล้วแซ่บ
แซ่บ
ต้องเบิ้ลต้องเบิ้ล
แจ่วแม่เฮ็ดแจ่วแซ่บ บักนาวนี่ยามมันถึงน่ะ บีบใส่ขวดไว้เด้อพี่น้อง แม่โมซื้อมาหลายๆบีบใส่ขวดไว้แล้วก็แช่ฟรีซยามอยากใช้ก็ยามมื้อนี้บ่มีบักนาวหน่วยก็คิดได้ว่าเจ้าของแช่ฟรีซไว้ ก็เอามาแช่น้ำไว้ก็เทโอ๊ยแซ่บคือเก่า ยามถูกซื้อไว้โลด20 บาทถุงบักใหญ่ คิดพ้อตอนซื้อหน่วยละ5 บาท10 บาทเด้เนาะ สดชื่นนะถ้าเป็นมะนาวมันแบบมะนาวแท้ๆมันสดชื่นเนาะ อันนี้แบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบมะนาวอ่ะ
ยำไม่ได้ทำเองเด้ออันนี้ยำซื้อมา ไปกินให้ดู
อุดหนุนเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านแถวนี้นะครับกำลังเจริญแถบนี้
เพิ่นเฮ็ดร้าน50 บาทบ่ได้หลายๆได้กุ้งได้ปลาหมึกพร้อมพุ่นได้50 บาท
ได้ปลาหมึกได้กุ้งพร้อม แล้วในปลาหมึก
ที่มันทอดไข่กินกับพ่อ ครับ ครับ
มื้อนี้บ่ให้เข้าคอนเซปต์ปานใด ลูกบ่ยอมนอนหิว
แครอทก็หวานดี จัดดีก็เผ็ดๆ แซ่บแซ่บอีหลี นะ เตรียมไว้เลย
ผู้ใด
หิว
เบิ่งตอนเดึกก็ขอโทษหลายๆเด้อ
แซ่บ แซ่บอีหลี มันเป็นหอยนามันอ้วนมันเป็นหอยขัว แล้วมันบ่แหยมันมีขี้ดิน
เพิ่นล้างให้ดี
บ่เพิ่นว่าเทคนิคคือบ่ให้แช่น้ำล้างเลยคันเราแช่น้ำมันสิอ้าปากดินสิเข้าไปอยู่ข้างใน แม่น
เขาใส่หอยใช่ปะ
แบบเพิ่นล้างให้ยังว่าให้ ยังใส่ใบกะเพรา แซ่บบ่ข้าว แซ่บ เผ็ด
กะเพราหมูกรอบไข่ดาว อุดหนุนเพื่อนบ้าน อุ้ย
ว่า
เสร็จเลย
ไข่แม่ทอดเอง
แม่โมคนบ่กินข้าวนะเขากินข้าว เขาเลิกกินแล้วซ้ำ
บ่กินข้าวจ้า แต่บางมื้อก็กินอยู่ เพราะว่าแม่โมก็อยากลดหุ่นนำแน่
ให้มาพาเจมนะครับ
ครับ
ตังทำไมไม่นอนวันนี้
เอาป้าหลังมา
คือว่าแม่โมลดหุ่นแม่โม บ่เน้น เฮาลดปริมาณแป้งสิเนาะ
ใช่เรามาจะแบก เอานั่งด้วย
ก็ลงอยู่เลยพี่น้อง
ต่อให้นะ
เอาเคยเนี่ย
ตังนั่งเลย
บ่แม่นว่าบ่กินเลย กินอยู่ แต่ก็ลดลง
ไง เข้ากล้องด้วยนะ
เผ็ด อร่อย แซ่บเนาะ มันกึดๆ มักลิ้นฟ้า
ไม่
แต่มื้อวานเนี่ย บ่เบิดเสียดาย นั่นคือ เผ็ด แซ่บ
EP ก่อนเรากินกับส้มตำนะครับ อันนี้ EP นี้มาจิ้มแจ่ว
แซ่บเนาะ
โอ้ ฝาบ่ออก
มันงวดตั้งพี่ ไม่ได้คมลงเด้พี่น้อง มันเปิดลงต้องเบ็ด แซ่บ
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 ไม่ได้ไปลองกินข้าวแลงกันพี่น้อง
แซ่บเนาะ
หนูหิว
ยามแม่งก็อยากกินจังซี่แหละ แต่บ่มีเวลา เพราะว่ายาก อาจจะมากินคือลูกค้าก็มาเนาะ บ่ได้กินดอกจังซี่เนาะ มันเว้นเนาะ ก็เลยต้องกินยามคืน บ่มีดอกสิมานั่งชิวๆ กิน โอ้ย มีฟ้าวกินฟ้าวแล้ว อันเดียวก็บ่ได้กิน โอ้ยเผ็ด เอาหมูกรอบมากินหน่อยแซ่บปะ
อืม กินกับข้าว
หมูกรอบ 50 บาทก็ได้หลายเหรอวะ
ครับ
เสียกลับหลัก
แซ่บงานบ้านนอก
ไม่รู้เรื่องเลย
อาหารการกินสมบูรณ์เด้อ ได้หลายนำ เอื้อเฟื้อกัน
เพิ่นสั่งไข่เฮาก็คือ
อืม
อะไรวะ เอ๊ะมาโมนี่อะไรวะ
ผัดใหม่ๆนะครับไม่ได้แบบกระข้าวถุงนะครับเนี่ย หมูกรอบกับหมูกรอบ
ไม่รู้เรื่องเลย
นั่นเลย
เขาว่าบอกไหม โมนี่อะไรเนี่ย
ครับ เออหืม เปล่าแม่โม มันอยากนอนแมวมันเลยบ่กวน
ถูกไหมล่ะ อ่าแม่บอกกินยำโชว์เอา
ยำหัวเผ็ด ชอบหน่อยพ่อ
หืม
ชอบมันหน่อย ยำ สุนะ นี่น่าไปเที่ยวได้พี่น้อง เชียงใหม่ก็อย่าไปเถอะ งานโควิดปะ อ่านไปก็ใส่แมส
บอสบรอด
หืม
ใช่ไหมบริษัทตลอดตก
อย่าไปเถอะ
อยู่เฮือนนั่นล่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
อยู่บ้านเฮาเนี่ย
กินแต่บ้านนั่นแหละเมาไปยัง
อีสานนั่นได้มีเนาะ
อืม
ไม่รู้เรื่อง
อีสานท่านได้มีแถบแดง
นี่คืออะไรออกมาเลย
อืมแซ่บเผ็ด
เผ็ดเหรอ
โอ้ยเผ็ดมากเลย
ไม่กินน้ำ
อืม
ปีใหม่ก็หยุดยาว แป๊บแป๊บสิ้นปีแล้วเนาะ
ข้าวเหนียวเนาะ
เดี๋ยวปีใหม่จะมีคลิปอีกคลิปนึงเด้อคลิปซาป่า ถ้าเบิ่งโลด
สิพาลูกน้องไปซาป่า อยู่หนอง ป่าธรรมชาติ น้องไง เฮ็ดโคกนาโมเดลนะ
แม่ดูนี่อะไรเนี่ย
ขุดสระรอบ
นี่
สายกระเป๋าลูก
ฉานี้ได้นี่
แม่พาขายของออนไลน์เพิ่นเลยมัก
บดเยี่ยมอ่ะ
ไปเยี่ยอะไรลูก
เยี่ยมไหนอ่ะ
ห้องน้ำสิลูก
ใส่ นี่ก็ไปซอยพ่อ ไปป่วนพ่อ
มาผู้สาวเบลได้น่ะ คือพอมันคัก มาผู้สาว โอ้ย เห็นผู้สาวบ่ได้อายว่าซั่น
ยิ้มมาทัน เอาขึ้นหลายได้ไหมเนี่ย
เอ้า
กินรส
เมื่อวานล้างบ่ไหวเนาะ
จะดังเข้ากล้องก่อน
เข้าเลย มันเข้าทางนี้สิลูก จ๊ะเอ๋
เอ๊ะ
เดินข้างหลังสิลูก
ข้างนี้ ข้างนี้ลูก ข้างนี้
แม่ หอยนี่ถึงใหญ่ขนาดนี้
หอยใหญ่ไง
อะไรอ่ะ
นี่ไงข้าวกล่อง
มันเป็นตัวพ่อมันไง
เหรอ
นั่งตักพ่อก็ได้
เอาไม่ถึงตั้งแบบนี้มันก็แตก อ่ะ เอาด้วยใหญ่ๆ สิ
มันไม่กินแล้ว มันจะบาดมือเด้อ
คนเขาติดตามช่องแม่โมหน่อยเร็ว เร็ว ติดตามช่องแม่โมหน่อย
อย่าลืมติดตามแม่โมพาแซ่บดู
เดี๋ยวแม่โมพาแซ่บดู
ผู้ชายนั่นนี่ ลูกชายหน้าหวานเฉยๆ ผู้ชายนั่นนี่
ไอคัก มันแม่นโควิดมันนำบ่
หน้าบานจะเท่าพ่อละ พ่อแม่ละ ไปดูต่อไป
นั่นไหน
ไม่ดูเหรอ
บอกมันมึง แม่โมพาแซ่บไม่เบอร์ ไม่ดู อร่อยมาก ต้องไปซื้อหอยแครงหรอ มันแพง กินหอยนาล่ะ แซ่บคือกัน 190 บาท ล่าสุดซื้อ แต่ว่าก็สดดีอยู่
ผม
แพงบ่ว่าดอกวะ ว่าแต่ได้สด
ขอแค่แซ่บ
ปีใหม่ยังสิแพงคักแล้วเนาะ สะพ่อ
ได้กินหอยนี้ยังไงคุณป้า ตามหาหอยแครงบ่เจอ ตามล่าหาหอยแครง 2 วัน บ่ได้กินก็เลยให้ลูกน้อง
เพิ่นเว้า
หามาให้
มื้อนั้นเพิ่นว่าอ่อมหอยมาฝาก เอาเลย เอามาฝากนำแน่ อยากกินพอดี
ตามล่าหอยแครงมา 2 มื้อบ่ได้กิน
แซ่บเนาะ
ใจก็อยากกินหอยแครงหั่นล่ะ สดๆ อ๋อ ตกจ่อย
ตกใส่ ตักเอาโลด ตักในแจ่วเลย โอ้ย แซ่บแฮง ไม่ได้ตั๋ว
เข้าเต็นท์มา เข้าเต็นท์มา ไป เข้าเต็นท์ไป
แล้วมองเห็นทำไม เอ้ย
ไปเข้าเต็นท์ไป
โอ้ น้องนอนแล้ว คนสวยนอนละ บ่นอนติโอ ไว้กินดอก เช้า
เดี๋ยวว่าอาย
เดี๋ยวก็อาย ความเลย เผ็ดมากเลย เจ้าเฮ็ดเอง เฮ็ดเอง ของลูก
หน้าใสๆ นี่เป็นไม่ใช่เพราะโทรศัพท์ดีนะ หน้าใสอยู่แล้ว
หน้าใสแล้ว ทำสบู่ใช้เอง สูตรออร์แกนิก
ใช่ค่ะ
โอ้ย โอ้ เผ็ด
เอาปะ ไม่เอาปะ
เผ็ด
ทำจิ้มเข้าเลย
เอา
หวาน
หวาน
ว้าว แม่ ชอบ ครับ มายาไหมอ่ะ
เพราะอีหมูตื่น
อย่าเสียงดังลูก อย่าเสียงดัง
ไป เอาลูกน้อง แม่ก็กินต้นเนาะ
ลงเดี๋ยวนี้
ไม่
ไป ไป พ่อจะปิดมือถือนะ มา มือถือมาปิดเลย
ไม่ ไม่
จ้ะ
ไปปิดคลิปเพราะ
บ่
เรียวๆ เรียวๆ ปิดแบบเรียว
ๆ เดี๋ยวไปก่อนเด้อจ้า ลูกตื่นละ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งบ๊ายบาย
เอา อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ
อาหารของเรา
เอาชิมหน่อย
ปิด ปิด ปิด
ไปแล้ว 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 ไปแล้ว